วิธีการปลูกก็เหมือนเดิมนะครับ กรีด ถุงออก สองข้างแล้วก็ลอกถุงออกนะครับ สามารถจับต้นได้ครับแน่นมากสมบูรณ์มากตัวนี้จริงๆดินปลูกได้ทุกดินขอให้1ดินอย่าเปรี้ยวอย่าเค็มค่า
ค่ะ
pH ของดินให้มันได้5ถึง
ค่ะ
6.5 อยู่ประมาณนี้ถ้ามัน5เนี่ยเราก็ปรับปรุงนิดหน่อยใส่ปูนขาวใส่โดโลไมต์แต่ถ้ามัน 5.7 5.8 พวกนี้ใส่ยิปซัมก็ถือว่าโอเคแล้ว
ค่ะ
วิธีการดูแลก็หลังปลูก1เดือนนะครับใส่ปุ๋ย พ่นยาป้องกันแมลงป้องกันเชื้อราเพราะว่าฝนมาแล้วนะครับท่านที่อยากใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะครับก็ ให้ต้นติดแข็งแรงดีก่อนนะครับเราก็ให้ไปปลายฝนนะครับค่อยใส่นะครับต้นฝนปลูกใหม่ไม่ควรใส่นะครับวิธีการใส่ก็ใส่บางๆใส่ห่างๆใส่เพื่อปรับปรุงบำรุงดินนะครับเพราะว่าตัวเขาเองใส่มากแค่ไหนเขาก็มีไนโตรเจนเพียงเล็กน้อย ถ้าเรายังไม่ได้หมักเนี่ยบางทีมันอาจจะส่งผลเสียทำให้รากทุเรียนเน่าได้หรือเกิดเชื้อราได้นะครับ ก็ควรจะ เว้นไปก่อนนะครับ1ปีไปแล้วใส่ยิ่งดีครับ แรกๆไม่ควรใส่นะครับผมแรกๆเน้นเป็นอินทรีย์เคมีหรือเคมีก็ได้นะครับสวัสดีครับผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับผม สวนผมก็ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 149/1 หมู่ 7 ตำบลโคกไม้ลายอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ บางท่านมาบอกว่าหาไม่เจอนะครับผมตอนนี้ผมเขียนป้ายใหม่แล้วนะครับก็ติดบ้างตรงนี้นะครับว่าสวนพลอยสุวรรณนะครับป้ายก็จะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับถ้าใครมาก็จะรู้นะครับว่าอยู่ห่างจากนครนายกมาทางปราจีนบุรี 11 กิโลซ้ายมือนะครับถ้ามาจากหนองโชมก็ประมาณ2กิโลอยู่ขวามือนะครับผม วันนี้ก็จะพามาดูต้นพันธุ์นะครับที่จะมาแบ่งปันเพื่อนๆในราคาพิเศษนะครับ ต้นพันธุ์นี่สวยงามมากนะครับ ความสูงอยู่ประมาณ 1.50 เมตร 1.60 เมตรนะครับผมจำหน่ายอยู่ที่ต้นละ400นะครับกระโดงสวยๆมากนะครับ ถ้าใครบอกว่า มาจากคลิปนี้นะครับแล้วซื้อ10ต้นขึ้นไปนะครับผมคิดให้ที่ราคา350 บาทนะครับ ของก็มีประมาณแค่300ประมาณ300ต้นนะครับชุดนี้10ต้นขึ้นไปนะครับคิด350 นะครับผมคลิปนี้นะครับ
ค่ะ ก็คุณผู้ชมอย่าลืมแคปนะคะว่าชมจากช่อง
ครับ
YouTube หรือว่าจากในเพจเนาะแล้วก็แจ้งทางร้านด้วยนะคะ
ครับผม
แจ้งราคาด้วยนะคะบางที
ได้เอาแคปคลิปมาให้ลูกน้องดูก็ได้ครับว่า10 ต้นขึ้นไป350นะครับถ้าไม่ถึงก็400
ค่ะ ค่ะ
บาทนะครับไซส์สูงเลยนะครับสวยๆไซส์แบบนี้นะครับปลูก3ปีนะครับดินงามๆตกดอกได้เลยครับ3ปีครึ่งก็ไว้ลูกได้เลยครับไซส์แบบนี้ลำต้นใหญ่ลำต้นแน่นดีนะครับ รากดีครับ
อันนี้เป็นพันธุ์อะไรนะคะพี่นัท
หมอนทองครับอันนี้จะมีแต่กระโดงแล้วก็มีหมอนทองอย่างเดียวครับ
ค่ะ
ครับผมแบบนี้ วิธีการปลูกก็เหมือนเดิมนะครับ กรีด ถุงออก สองข้างแล้วก็ลอกถุงออกนะครับ สามารถจับต้นได้ครับแน่นมากสมบูรณ์มากตัวนี้ การปลูกก็รองก้นหลุมนะครับด้วยตัวยากันแมลงกันปลวกนะครับพวกฟิโปนิลหรือไทอามีไม่ใช่หรือสตาร์เกิลจีนะครับ ปรับปรุงบำรุงดินนะครับไปด้วยก็ใส่พวก อินทรีย์วัตถุปุ๋ยหมักที่เป็นกระสอบนะครับใส่เล็กๆน้อยๆไม่ต้องใส่เยอะ แล้วก็โพแทสเซียมฮิวเมตนะครับผสมน้ำราดเพื่อให้กระบวนการ ที่เก็บปุ๋ยในดินนะครับมันปลดปล่อยปุ๋ยในดินออกมาให้ทุเรียนได้กินนะครับผม ยากันเชื้อรานะครับใช้เป็น เมทาแล็กซิลก็ได้หรือจะใช้เป็น ไตรโคเดอร์มาก็ได้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผม ก็จะช่วยให้ทุเรียนตั้งตัวได้ดีขึ้นนะครับ พันธุ์ตัวนี้นะครับเลี้ยงมาค่อนข้างแดดร้อยนะครับจะแข็งแรงมาก ไม่ต้องกางร่มไม่ต้องกางสแลนนะครับแต่ขอให้น้ำให้สม่ำเสมอนะครับ ไม่ให้ แฉะเกินไปแล้วก็แห้งเกินไปนะครับผม ตัวนี้ก็ อายุเลี้ยงมานะครับอายุ1 ปี 4 เดือนนะครับ ตัวนี้1 ปี 4 เดือน ถึง1 ปีครึ่งนะครับการเลี้ยงอันนี้ก็ถ่ายถุงมาแล้วนะครับ2 ครั้งนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาชมข้างในเรื่อยๆนะครับลองเดินเข้ามาดูครับอันนี้ก็เป็นทุเรียนแดดร้อยนะครับรุ่นเดียวกันนะครับราคา400 บาทนะครับ อันนี้ก็จัดโปรโมชั่นให้ก่อน1ชุดนะครับมีอยู่ประมาณ300ต้น หลังจากนั้นหมด300ต้นก็จะขายราคายืนพื้นนะครับที่ต้นละ400 บาทนะครับผม ต้นนี้ก็เป็นไม้ เลี้ยงมาแดดร้อยนะครับ การปลูกนะครับ ก็ทำแบบที่ผมบอกไป เหมือนที่ผ่านมานะครับปลูกเหมือนกันหมดเลย วิธีการดูแลก็หลังปลูก1 เดือนนะครับใส่ปุ๋ย พ่นยาป้องกันแมลงป้องกันเชื้อราเพราะว่าฝนมาแล้วนะครับก็ทำแบบนี้นะครับส่วนถ้าของท่านใดนะครับพื้นที่มีลมแรงก็ควรจะใช้หลักไม้ไผ่นะครับความสูงสัก1.50 เมตรหรือ2 เมตรนะครับปักลงไปด้านข้างของต้นทุเรียนนี้นะครับแล้วก็ผูกเชือกผูกหลักกันลมโยกนะครับมัดพอตึงๆนะครับไม่แน่นมาก ข้างล่างถ้าแดดยังร้อนอยู่หรือฝนยังห่างทิ้งช่วงไม่บ่อยมากก็คุมหญ้าคุมฟางคุมห่างออกมาประมาณข้างละ1 เมตรนะครับคุมไว้2ฝั่งการรดน้ำลดวันละ1 ครั้งนะครับ ไม่ควรจะเว้นน้ำนะครับไม้ของผมควรรดทุกวันวันหนึ่งอาจจะลดไปที่โคนเนี่ยสัก5 ลิตร10 ลิตรรอบๆหรือมากกว่านั้นก็ได้แต่ลดมากก็ต้องกระจายวงให้กว้างขึ้นนะครับ ส่วนบางท่านถามว่าใส่ขี้ไก่ได้ไหมใส่ขี้วัวได้ไหมนะครับยังไม่แนะนำนะครับครับท่านที่อยากใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะครับก็ ให้ต้นติดแข็งแรงดีก่อนนะครับเราก็ให้ไปปลายฝนนะครับค่อยใส่นะครับ ต้นฝนปลูกใหม่ไม่ควรใส่นะครับวิธีการใส่ก็ใส่บางๆใส่ห่างๆใส่เพื่อปรับปรุงบำรุงดินนะครับเพราะว่าตัวเขาเองใส่มากแค่ไหนเขาก็มีไนโตรเจนเพียงเล็กน้อย ถ้าเรายังไม่ได้หมักเนี่ยบางทีมันอาจจะส่งผลเสียทำให้รากทุเรียนเน่าได้หรือเกิดเชื้อราได้นะครับ ก็ควรจะ เว้นไปก่อนนะครับ1 ปีไปแล้วใส่ยิ่งดีครับ แรกๆไม่ควรใส่นะครับผมแรกๆเน้นเป็นอินทรีย์เคมีหรือเคมีก็ได้นะครับอย่างผมใช้เนี่ยครับเลี้ยงต้นไม้เนี่ยผมจะใช้20 10 10นะครับเป็นปุ๋ยซัลเฟตนะครับก็จะทำให้ทุเรียนไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง การเกิดเชื้อราเท่าไหร่นะครับ นานๆทีเราก็จะฉีดพวก บริเวณด้านล่างเพื่อปรับค่าดินนะครับเป็นพวกยิปซัมหรือเป็นพวกโดโลไมต์นะครับผม หรือปูนน้ำครับ อันนี้ก็ สิ่งที่มันมากับต้นทุเรียนนะครับเราก็พ่นยาเหมือนกันนี่ระยะห่างนะครับมันก็มาอีกแล้วครับนี่ตัวนี้มันก็จะกัดกินใบอ่อนนะครับพวกนี้ครับการกัดกินใบของเขาจะเป็นยังไงครับถ้าเขากัดกินแล้วใบจะเป็นแบบนี้ครับเนี่ย
หนอน มันจะเป็นรู
จะเป็นขาดนี่ครับ
ค่ะ
พอขาดเสร็จ จากระยะที่เขายังไม่ควรแตกมันก็แตกกิ่งแตกก้านออกมามันไม่ balance กันกับกิ่งข้างล่างครับเพราะว่าใบเขายังไม่แก่ การ เลี้ยงเขาก็จะไม่ค่อยดีนะครับ วิธีกำจัดตัวนี้ถ้ามันมีตัวเดียวก็คงไม่ต้องฉีดยานะครับแต่ว่ามันจะคันนะครับแมงพันนี้ เราก็เอามันลงไปข้างล่าง เดี๋ยวก็เอาเท้าไปทับมันไว้แป๊บเดียว
<laughs> ตุยแล้วค่ะ
ครับผม มันเยอะมากครับแมงพวกนี้ที่อยู่ที่สวนผมนะครับการกำจัดนะครับพวกนี้นะครับก็ใช้พวก ฟิโปนิลนะครับไซเปอร์35อะบาเมกตินนะครับก็ตายเหมือนกันครับเลือกเอา ก็ตายได้
พี่นัทคะก็จะมีเป็นคำถามที่ซ้ำๆนะคะ
ครับ
เพราะว่าบางท่านก็เพิ่งจะเข้ามาชม EP แรกก็จะถามเกี่ยวกับเรื่องดินว่าดินประเภทนี้ประเภทนี้ดินทรายดินร่วน ดินลูกรัง
ครับ
ปลูกยังไง
ครับ ก็ถ้าไม่ได้ โทรมาสอบถามเราหรือไม่ได้ส่งไลน์มาถามไม่ได้ทำมีรูปนะครับท่านดูในคลิปของเก่าๆของเราเราทำเราจะบอกไว้นะครับว่า
ค่ะ
ถ้าเป็นดินเหนียวหน้าฝนเนี่ยให้ปลูกแค่ครึ่งถุงหรือปลูกแค่ก้นถุงนะครับแล้วก็ปักหลักไว้ แล้วก็ทำสแลนข้างบนด้วยจะดีเพราะว่าเราปลูกตื้น ถามว่าทำทำไมเพราะการปลูกตื้นบางทีบางท่านนะรดน้ำได้ไม่ดีร่มเงานี้ก็จะช่วยให้มัน ไม่ร้อนจัดแล้วก็ตั้งตัวได้ไวขึ้นแต่ถ้าท่านรดน้ำได้ดีเหมือนกับไม้ที่อยู่ในร่มเลยท่านรดได้ทุกวันตื่นเช้าตักไปหยอดแล้วก็เปิดสปริงเกอร์กว้างๆอย่างนี้ไม่ต้องทำร่มก็ได้ แล้วดินลูกรังอ่ะต้องปลูกแค่ลอยๆไหมไม่ครับลองไปดูคลิปเก่าๆดินลูกรังสามารถปลูกลึกไปได้เกินครึ่งถุงนะครับ3
ค่ะ
ใน 4 ส่วน4 ใน 5 ส่วนนะครับดินลูกรังดินร่วนปลูกได้เหมือนกันนะครับเพียงแต่บริเวณปลูกยกคุกนูนๆหน่อยเล็กๆเพื่อไม่ให้ น้ำมันขังแต่ถ้าท่านใดมีพื้นที่มากไม่ต้องการซ้ำในครั้งเดียวนะครับทำจบเลยไม่อยากมาแก้ไขให้ทำเนินสูงสัก30 40หรือ50ฐานกว้างประมาณ3เมตรครึ่ง4เมตร5เมตรนะครับแล้วแต่กำลังของท่าน บางท่านไม่เคยทำบอก ทำครั้งแรกปลูกฉันทำโคกแค่2เมตรฉันก็ปลูกรอดไม่เห็นต้องทำใหญ่คือ การเรียนรู้นะครับบางทีบางท่านไม่เคยเห็นที่คำว่าทุเรียนใหญ่มันใหญ่ขนาดไหนมันดกมันดกขนาดไหนมันไม่เหมือนกันนะครับความพอใจของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันบางคนปลูก4ปีเริ่มติดลูกครั้งแรก5ลูก6ลูก7ลูกปลูก5ปีติด10ลูก15ลูก20ลูกบางทีบางท่านพอใจแล้วดีใจแต่ว่าการที่เราวางพื้นฐานให้มันดีนะครับ เขาทำ5ปีติด50ลูก6ปีติด80ลูกมันต่างกันกับ ที่ท่านเห็นที่ท่านทำมามันสามารถทำได้หลายแบบนะครับแต่ว่าบางแล้วแต่ว่าผลผลิต1ไร่บางคนอาจจะได้ทุเรียนปีแรก อาจจะได้500โลแต่บางคนอาจจะได้800โลอาจจะได้1ตันมันไม่เหมือนกันนะครับมันขึ้นอยู่กับการเลี้ยงการวางแผนและก็การ วางพื้นฐานแปลงของแต่ละคนมาตั้งแต่แรกวางพื้นฐานการแต่งกิ่งแต่งต้นของแต่ละคนมาตั้งแต่แรกนะครับผม
ก็เอาเป็นว่าดินสามารถปลูกได้เกือบทุกดินแหละแต่ว่าอยู่ที่การบริหารจัดการวิธีการปลูกมันก็จะแตกต่างกันแล้วก็การโตใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่จริงๆดินปลูกได้ทุกดินขอให้1ดินอย่าเปรี้ยวอย่าเค็ม
ค่ะ
ค่า pH ของดินให้มันได้5ถึง
ค่ะ
6.5 อยู่ประมาณนี้ถ้ามัน5เนี่ยเราก็ปรับปรุงนิดหน่อยใส่ปูนขาวใส่โดโลไมต์แต่ถ้ามัน 5.7 5.8 พวกนี้ใส่ยิปซัมก็ถือว่าโอเคแล้วใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ดินทุกวันเนี่ยบางคนไม่เข้าใจบอกว่ามันขาดปุ๋ยก็จะปุ๋ยล้วนเลยขาดดินเปรี้ยวดินกรดคุณก็จะใส่แต่โดโลไมต์จะใส่แต่ปูนขาวจะใส่แต่ยิปซัมจริงๆทุกอย่างอ่ะมันต้อง
ค่ะ
เขาเรียกว่ากระบวนการ ย่อยสลายผสมกันแล้วมันจะต้องพอดีซึ่งการย่อยสลายของมันในสารแต่ละอย่างที่เอามาปนๆกันมันต้องมีเวลาการทำงาน5เดือนปีหนึ่งอะไรประมาณนี้ไม่ใช่คุณทำ3วันทำเดือนหนึ่งคุณบอกว่าคุณใส่ทุกอย่างแล้วก็ไม่เห็นมันดีขึ้นก็คือมันยังไม่ตรงจังหวะช่วงที่ว่ามันลงตัวกันครับมันก็เลยเป็นแบบนั้น อีกอันหนึ่งสิ่งที่มันขาดนะครับนอกจากปุ๋ยนอกจากธาตุอาหาร นอกจาก เขาเรียกว่าอะไร ธาตุรองธาตุเสริมสิ่งที่มันขาดอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ อินทรีย์วัตถุ และก็จุลินทรีย์ตัวที่จะไปทำการ ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุให้มันอยู่ในดินให้มันเกิดความโปร่งให้มันเกิดกระบวนการแทรกซึมของไนโตรเจน เพื่ออะไรเพื่อให้กระบวนการเหล่านี้มันลงตัวให้มันเกิดการย่อยสลายการเก็บปุ๋ยเกิดเอนไซม์ต่างๆที่ส่งผลดีกับต้นไม้ที่เราปลูกไม่ว่าจะเป็นต้นทุเรียนมะม่วงอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างมันมีกระบวนการของมันแต่ว่าทุเรียนเนี่ยมันจะพิเศษกว่าไม้อื่นๆนิดนึงรวมทั้งน้ำ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากก็ไม่ดีน้อยก็ไม่ดีทุเรียนก็จะเอาใจยากกว่าไม้อื่นนิดนึงนะครับ เพื่อนๆก็ที่เคยปลูกแล้วหรือว่ายังไม่เคยปลูกนะครับก็ ผมก็บอกไปแบบประสบการณ์ที่ผมเคยทำนะครับ ก็มีหลายๆช่องนะครับที่เขาทำได้ละเอียดกว่าผมนะครับก็ลองศึกษาดูนะครับว่าแบบไหนดีเราก็ไปปฏิบัติแบบไหน ไม่ดีหรือว่าเราทำไม่ได้เราก็อาจจะหาแนวทางใหม่นะครับแต่ของผมเนี่ยมันจะเป็นกระบวนการที่เรา ทำจริงๆอาจจะเป็นแบบบ้านๆอาจจะไม่มีวิชาการอะไรมากพูดอาจจะถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะครับก็จะประมาณนี้นะครับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับใครปลูกทุเรียนไม่เป็นนะครับปลูกไม่ขึ้นนะครับเดือนหน้านะครับกรกฎานะครับลองมาปลูกกันได้ที่สวนของเรานะครับเรามีที่ให้ปลูกนะครับคนละ1ต้นนะครับ เหมือนกับเป็นการแนะนำให้ท่านปลูกแหละเดี๋ยวผมดูแลรดน้ำให้ว่าทุเรียนของท่านที่มาปลูกดินเราที่เป็นดินทุ่งนาเนี่ยมันจะขึ้นไหมดินทุ่งนาของผมก็คือ ร่วนปนเหนียวแล้วก็เหนียวปนทรายโดยประมาณจะอยู่ประมาณเนี้ยเรียกได้2แบบคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่นัทมากๆค่ะสำหรับ EP นี้
ครับผม